ค่ะเราก็ล้างข้าวให้สะอาดเนาะ นี่เรียบร้อย ค่ะ ค่ะเราจะตำกระเทียมกับ ขิงเนาะ โอ้ย เปิดมาก็ผิดเลยค่ะ <laughs> ถ้าไม่ผิดไม่ใช่เรานะเนี่ยตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยอะค่ะ ค่ะ นี่ยับประมาณนี้เลย ค่ะ นี้เป็นเครื่องทั้งหมดที่เราหั่นเนาะ ก็จะมีส่วนผสมของการทำข้าวหมกของเราเนาะ อันนี้เป็นไก่ เราจะทำมัจบูสค่ะเพื่อนๆวันนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราทำมัจบูสเนาะ พูดย้ำอีกแล้ว <laughs> อันนี้คืออกไก่ค่ะ พริก แล้วก็อันนี้เป็นใบ bay leaf เขาเรียกใบกระวาน potato ค่ะ แล้วอันนี้เป็นมะนาวแห้ง พริกแดงค่ะ เนี่ยก็มีมะเขือเทศ มีหอม มี curry powder อันนี้เป็นบักดูนิส เพราะว่าเราไม่มีสดเนาะ เราก็เลยใช้เป็นแบบแห้ง แล้วก็ขมิ้นผง อันนี้เป็นผงลูกผักชี ผงใบยี่หร่า แล้วเมื่อกี้ที่เราตำไปเนาะ กระเทียมกับขิงค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีอันนี้เพิ่มค่ะ เป็นแม็กจี้สำเร็จของของอาหรับนะคะ แล้วก็มีพริกไทยกับเกลือด้วยค่ะปะเราไปเริ่มผัดกันค่ะ เพื่อนๆเราก็มาเริ่มผัดกันเนาะ เราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ใส่กระเทียมกับขิงลงไปผัดค่ะ ผัดพอหอม พอหอมหอมอะค่ะ ค่ะประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราจะใส่หอมลงไปค่ะ เราจะผัดหอมให้สลดสลดหน่อยเนาะ วันนี้เราจะทำแบบที่กินคู่กับโรบออกอกินคู่กับโยเกิร์ตนะคะ ทำง่ายๆเนาะ โอเค ค่ะพอหอมเริ่มสลดแบบนี้เนาะ เราก็จะใส่อันนี้เลยค่ะ มะเขือเทศ ค่ะเราจะหั่นเอ่ม เราจะหั่น <laughs> พูดผิดเรื่อยเลยอ่ะ ถ้าคลิปไหนไม่พูดผิดอ่ะไม่ใช่เราแน่ๆเลยนะ ตัวปลอมแน่เลยเราว่า <laughs> อันนี้เราจะผัดให้มะเขือเทศเขาเละๆหน่อยเนาะ โอเค ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเนาะ อันนี้เป็น curry powder อันนี้เราจะใส่ ผงขมิ้นค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นที่เราบอกไปคือ คูมินค่ะ ยี่หร่า ใส่ผงลูกผักชีค่ะ จากนั้นก็เตรียมอันนี้เลยค่ะ แม็กจี้เนาะ บิสมิลลาห์ อุ้ย อันนี้เราจะใส่ไปสองเลยค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ ใส่เกลือค่ะ เราจะผัดเขาก่อนเนาะ ผัดให้เขาหอมๆก่อน บิสมิลลาห์ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ใส่ไก่ลงไปค่ะ ที่นี่เขาจะชอบทานเป็นแบบนี้ค่ะ ไก่เป็นชิ้นแบบใหญ่ๆอะไรประมาณนี้เนาะ ไม่รู้นะชอบไม่ชอบแต่เราเห็นแบบนี้ <laughs> เห็นมาหลายสิบปีแล้ว มันก็แล้วแต่เราว่าเนาะ แล้วแต่การปรุงอาหารเนาะ แบบอาหารแต่ละอย่างคงแบบ คงหั่นไก่หั่นอะไรไม่เหมือนกันอ่ะเนาะ โอเค ค่ะ เราก็ใส่ tomato อุ้ย potato ใส่ใบกะวานใส่พริกลงไปค่ะ อันเนี้ยเราจะต้องบุบก่อนเนาะ เราจะบุบให้เขาเละๆกว่านี้นิดนึง ให้เขาแตกไม่ใช่เละค่ะ เขาแตกนิดนึง ค่ะ เนี่ยเนาะ ประมาณนี้เลย ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน ค่ะ ตอนนี้เราเสร็จสำหรับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อค่ะ หม้อหุงข้าวของเราเนะ เราจะหุงเป็นแบบเหมือนใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนาะ โอเค ค่ะ อันนี้เป็นหม้อที่เรา เราวัดระดับน้ำ เราล้างข้าวเสร็จเรียบร้อยที่เรา ล้างเสร็จนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะผสมอันที่เราผัดไปเมื่อกี้เนาะ ลงไปข้างใน ค่ะ ประมาณนี้เนาะ โอ้ บิสมิลลาห์ ค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ ให้เข้ากัน ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะโรยพาสลีย์ลงไปค่ะ อันนี้เป็นบักโดนิสแต่ของเราอ่ะไม่มีสดเนาะ เราก็เลยใช้เป็นอันนี้ค่ะ เป็นแห้ง ค่ะ เรียบร้อย เราก็จะยกไปไปหุงค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ มาแล้ว ใส่ลงไปปิดฝา แล้วเราก็เปิดไฟ เราจะรอจนกว่าเขาจะสุกอะค่ะ เหมือนหุงข้าวเป็นหุงข้าวธรรมดาเลยค่ะ นี่เนาะ ปิดฝาก็เปิดไฟ โยเกิร์ตเนาะ ทำไมถึงทำแบบนี้เราก็เขย่าให้เขาเนียนๆ โดยไม่ต้องแกะขึ้นมาแล้วมานั่งตีอะไรประมาณนี้เนาะ พอแกะออกมาเนาะ ก็จะเนียนแบบนี้ ค่ะ อันนี้เป็นอันที่เราจะผสมลงไปในโยเกิร์ตเนาะ ก็มีพริกค่ะ พริกเขียว มีหอม แล้วก็มีสะระแหน่ แล้วก็แตงกวาค่ะ ค่ะ เราจะทำแบบนี้เลย ค่ะ แบบนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเรารอข้าวสุกเราก็กินได้แล้วเนี่ย ง่ายไหม ง่ายมากมาก ค่ะ นี่พอสุกแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นข้าวหมกของเราเนาะ ข้าวหมกไก่ ที่นี่เขาจะเรียกว่ามัจบูสค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราวางโรบเนาะ วางโยเกิร์ตด้วยค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ข้าวของเราเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ Thanks for watching นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ มัจบูสโรบ ข้าวหมกกับโยเกิร์ตค่ะ